สวัสดีครับ
อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย
แล้วมึงรู้ว่ากูใคร ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
Quadra kill.
กูถามว่ามึงจะออกหรือไม่ออก กูไม่ออก นั่นแน่
Dominating. Hey! Unstoppable.
เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย
ตาย ทำยังไงก็ไม่ตาย
มีอะไรคุยกันสิพี่ ไปคุยกันลากมะม่วง
Rampage.
สวัสดีครับ
ไปเกิดใหม่ไป
ผมไม่ไหวละ
Killing spree.
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน